แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำ แอดไลน์ @3zabfc แหล่งรวมคอลัมนิสต์มากประสบการณ์ มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด มั่นใจวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง เชื่อถือได้และมีกิจกรรมดีๆท้ายคลิปให้ร่วมสนุก คนไหนจะได้ประตู คนไหนจะสั่นสะเทือน ถ้าราฟ รังนิกมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กระแสข่าวระหว่างราฟ รังนิกกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงตลบอบอวนอยู่เหมือนเดิม หลังจากมีข่าวออกมาว่าทั้งคู่ใกล้จะได้ร่วมงานกันแล้วในเร็วๆนี้ สืบเนื่องจากที่สื่อใหญ่หลายๆสำนักได้รายงานข่าวตรงกันว่าทัพปีศาจแดงนั้นได้เบนเป้าหมายไปหากุนซือชาวเยอรมันรายนี้ เพื่อให้เข้ามาขัดตาทัพช่วยทีมจนกระทั่งจบซีซั่น พร้อมพ่วงตำแหน่งที่ปรึกษาของสโมสรให้อีก 2 ปี ซึ่งนั่นทำให้โอกาสที่รังนิกจะเข้ามากู้ชีพแมนยูไนเต็ดนั้นสูงเหลือเกิน ซึ่งจากการเข้ามาของรังนิกจากการคาดเดาของตัวเขา เขาน่าจะปรับเปลี่ยนทีมในหลายๆรูปแบบ โดยเฉพาะวิธีการเล่นที่เขาเองก็ขึ้นชื่อในเรื่องของแท็กติก หรือที่รู้จักกันในนาม Gegenpressing ว่าแล้วเราจะพาไปดูกันหน่อยว่า การที่รังนิกเข้ามานั่งแท่นกุนซือปีศาจแดง นักเตะคนไหนบ้างที่จะได้รับประโยชน์ และคนไหนจะต้องสะเทือนถึงโอกาสในการลงสนาม แข้งที่ได้รับประโยชน์ มาคัส แรดฟอร์ด เริ่มต้นกันที่แข้งรายแรกที่น่าจะเข้ากับระบบแผนของรังนิกมากที่สุดก็คือ ปีกความเร็วสูงอย่างมาคัส แรดฟอร์ด เพราะอย่างที่กล่าวไปว่าด้วยความเร็ว ความคล่องแคล่วและไปกับบอลได้ดี สไตล์แบบนี้ค่อนข้างเป็นที่ชื่นชอบของนายใหญ่ชาวเยอรมัน เพราะสมัยที่เจ้าตัวคุมทัพเอเบเรซิกก็เคยปลุกปั้นติโมแวร์เนอร์มาแล้วในสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกันแบบนี้ ที่สำคัญคืออายุเพิ่งจะ 24 ปี ยังมีโอกาสพัฒนาฝีเท้าไปอีกมาก และการได้ร่วมงานกับ professor จากเมืองเบียร์น่าจะช่วยให้ฝีเท้าของแรดฟอร์ดพัฒนาไปข้างหน้า ยกระดับมาตรฐานของตัวเองที่ตอนนี้อยู่ในช่วงเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ให้กลายเป็นตัวความหวังของทีมในอนาคตอันใกล้ได้มากกว่านี้ ส่วนผลงานของแรดฟอร์ดในฤดูกาลนี้ หลังจากสลัดอาการบาดเจ็บก็ถือว่าร้อนแรงมากพอสมควร ซัดไปแล้ว 3 ประตูจาก 8 นัด ซึ่งถือว่าน่าสนใจว่าแรดฟอร์ดในมือของรังนิกรูปแบบการเล่นของเจ้าตัวจะออกมาในทิศทางไหน และพัฒนาไปมากน้อยเพียงใด เจดอน ซานโช สิ่งที่ต้องยอมรับคือการออกสตาร์ทของซานโชกับแมนยูไนเต็ดนั้น ไม่ได้เป็นไปตามที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้เลยสักนิด สาเหตุก็อาจจะมาจากเรื่องของการปรับตัวที่เป็นอุปสรรคก้อนใหญ่ทำให้เขายังไม่สามารถงัดศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ บวกกับตำแหน่งการเล่นที่ส่วนใหญ่ต้องขยับมาเล่นทางฝั่งขวาที่ไม่ค่อยจะถนัดมากนัก แต่พออย่างไรก็ตามในช่วงหลังค่อยๆเรียนรู้อะไรและปรับตัวได้มากขึ้น พร้อมได้บัญชาการทางกราบขวา ดูเหมือนพิษสงของเขาจะเริ่มออกฤทธิ์ ก่อนที่จะเปิดซิงตุงแรกกับทีมได้สำเร็จในเกมพบกับเบียเรอัล และด้วยผลงานที่กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ มาพบกับรังนิกที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของการปลุกปั้นนักเตะ และตระหนักเป็นอย่างดีถึงฝีเท้าของเจ้าหนูรายนี้ที่เคยปะทะฝีเท้าอยู่ด้วยแล้ว ยังไงก็เชื่อว่าซานโซจะได้เรียนรู้พร้อมโอกาสลงสนามที่สม่ำเสมอมากขึ้นแน่นอน ที่สำคัญ ฟุตบอลของนายใหญ่คนนี้เน้นไปที่ความรวดเร็ว เกมรุกจัดเต็ม ฉะนั้นมันเลยค่อนข้างเกื้อหนุนตัวของดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้มาก ดอนนี่ ฟันเดอเบก นักเตะส่วนเกินในยุคของอเลกุน่าโซชาที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนัก ทั้งที่ฝีเท้าไม่คู่ควรเลย กับการที่จะต้องตกเป็นตัวสำรองตัวเลือกสุดท้ายรองจากเฟส สกอตแม็กโทมิเน่หรือเนมันยามาติช อย่างที่เรารู้กันว่าฟันเดอเบกสมัยค้าแข่งกับอาแจ็คนั้น ฝีเท้าเยี่ยมยอดมากแค่ไหน ถึงขนาดที่เคยมีชื่อเป็นหนึ่งในแคนดิเดตลุ้นรางวัลบัลลงดอร์มาแล้ว แต่ทว่าการย้ายมาที่ทัพปีศาจแดงกลายเป็นฉากดราม่าที่แฟนบอลสงสารแบบจับใจ ที่เห็นเขานั่งจับเจ่าอยู่บนเพียงม้านั่งสำรอง แต่ว่าด้วยสถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนเจ้าตัวจะเริ่มได้รับโอกาสมากขึ้น ภายหลังลงมาแล้วทำผลงานได้ดี ในเกมบุกพ่ายวัตฟอร์ด รวมไปถึงความมั่นใจความกระหายที่พกลงสนามเพื่ออยากพิสูจน์ตัวเอง ฉะนั้นแล้วกับรูปแบบการเล่นของรังนิก การมีมิดฟิลด์ที่สร้างสรรค์เกมรุกได้เป็นอย่างดี แถมขยันน่าจะตอบโจทย์ไม่น้อย ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันดูว่าโฉมใหม่ของฟานเดอเบกจะออกมาในรูปแบบใด เมสันกรีนวูด หนึ่งในนักเตะคนโปรดของเลกุน่าโซชาที่พร้อมเปิดโอกาสให้ลงสนามแบบสม่ำเสมอในบทบาทริมเส้นฝั่งขวา ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเจ้าหนูรายนี้มีความเฉียบคมในการจบสกอร์ที่สูงเอามากๆ ไม่จำเป็นจะต้องมีโอกาสเยอะ ขอเพียงง้างเท้าครั้งเดียว ก็สามารถคาดหวังได้ทันที ซึ่งกับยุคใหม่ ถ้าได้รังนิกเข้ามายังไงก็เชื่อว่ากรีนวูดจะยังคงเป็นกำลังสำคัญในแดนหน้าของทีมตามเดิม เนื่องด้วยอายุเพิ่ง 19 และกำลังพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง น่าจะเข้ากับระบบของว่าที่นายใหญ่คนใหม่ได้เป็นอย่างดี ส่วนหนึ่งคือเรารู้กันว่าสไตล์การเล่นของรังนิกคือการวิ่งไล่เพรสตั้งแต่แดนบนเพื่อบีบพื้นที่ และเอาบอลมาครองให้ได้ ฉะนั้นแล้วด้วยความเร็วความสดของนักเตะรายนี้น่าตอบโจทย์ในสิ่งที่กุนซือต้องการ ซึ่งนักเตะในสไตล์นี้ค่อนข้างเป็นแข้งในอุดมคติ ที่จะทำตามความปรารถนาของเจ้านายคนใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แข้งที่สั่นสะเทือน พอป็อกบา รายแรกคงหนีไม่พ้นมิดฟิลด์ตัวตัดผมอย่างพอป็อกบา เพราะด้วยบทบาทและสไตล์การเล่นไม่เหมาะกับรูปแบบของนายใหญ่รายนี้เลยสักนิด ครั้งหนึ่งสมัยที่รังนิกยังเป็นกุนซือของไรซิก เขาเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับลูกทีมรายหนึ่ง อย่างนาบีเกต้าไว้ว่าจะไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นของกองกลางรายนี้ให้เป็นแบบป็อกบา เนื่องด้วยไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นที่เขาต้องการ และกับวิธีการเล่นของกองกลางชาวฝรั่งเศส ที่ไม่ใช่พวกไล่บอลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันก็เลยขัดกับแนวทางรังนิกพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาคอยดูกันว่า ถ้าได้ร่วมงานกันจริงๆ รังนิกจะปรับเปลี่ยนการใช้งานลูกทีมคนนี้ไปจากเดิมหรือไม่ แต่ทว่าด้วยปัญหานอกสนามเรื่องอาการบาดเจ็บและสัญญาที่ใกล้หมด ไม่แน่ว่าเมื่อรังนิกเข้ามา เขาอาจจะไม่ได้ใช้งานป็อกบาเลยก็เป็นได้ ลุคชอ ดูเหมือนสถานการณ์ของลุคชอจะหนาวๆร้อนๆตั้งแต่รังนิกยังไม่ได้เปิดตัวเป็นกุนซือใหม่ของทีมเลยด้วยซ้ำเพราะครั้งหนึ่งรังนิกเคยให้สัมภาษณ์ในเชิงลบถึงแบ็กซ้ายรายนี้เกี่ยวกับมาตรฐานของฝีเท้าที่จะลงเล่นให้กับสโมสรอย่างแมนยูไนเต็ด ซึ่งผลงานของชอในฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับว่า drop ลงไปมากเลยทีเดียว ฟอร์มเมื่อซีซั่นก่อนกับช่วงศึกยูโรกลางปีถูกลักพาตัวหายไปดื้อๆกลายเป็นคนที่ก่อความผิดพลาดให้กับทีมเยอะพอสมควร จากเดิมเกมรับที่ไว้ใจได้ก็ไม่แน่นอนเหมือนเดิม เกมรุกก็กลายเป็นไร้จินตนาการติดขัดไปซะหมด ฉะนั้นมันเลยสอดคล้องกับที่รังนิกเคยให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงปี 2020 เกี่ยวกับชอไว้ว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะลงทุนกับแบ็กซ้ายผมรู้ว่าพวกเขามีลูกชอแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ในระดับเดียวกับที่คุณต้องการสำหรับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่า แน่นอนคำพูดดังกล่าวมันทำให้ไม่สามารถการันตีอนาคตของลูกชอได้เลยว่าการเข้ามาของรังนิกจะส่งผลกระทบต่อเขามากแค่ไหน คริสเตียโน โรนัลโด ก่อนอื่นต้องยอมรับคืออัตราการทำประตูของโรนัลโดนั้นคงอย่างยอดเยี่ยม และกลายเป็นตัวความหวังในแดนหน้าของทัพปีศาจแดงมากที่สุดในตอนนี้ แต่ด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นสไตล์การเล่นเปลี่ยนไปเป็นกองหน้าที่เราทำประตูขอเพียงเพื่อนๆพาบอลมาให้เดี๋ยวทุกอย่างจัดการเอง แต่ทว่ากับแนวทางของรังนิกที่เน้นย้ำเสมอว่าฟุตบอลสไตล์ pressing วิ่งเข้าใส่และต้องเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลามันเลยขัดกับสิ่งที่โรนัลโดเป็นอยู่ในตอนนี้เหลือเกิน รวมถึงช่วงปี 2016 นายใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้เคยสบประมาทโรนัลโดว่าแก่เกินไปแล้วสมัยที่เขาคุมทัพอยู่กับไอเบราซิก ฉะนั้นน่าสนใจเมื่อทั้งคู่ได้มาร่วมงานกันโรนัลโดจะอยู่ในสถานะไหนแต่จะว่าไปด้วยฝีเท้าระดับ CR7 การมีเขาอยู่ในทีมมันย่อมพิเศษเสมอและเป็นสิ่งที่กุนซือชอบอยู่แล้ว คราวนี้ก็อยู่ที่เชฟแล้วล่ะว่าจะปรุงรสออกมาในรูปแบบใดให้กลมกล่อมมากที่สุดเท่านั้นเอง ร่วมสนุกกับกิจกรรมรายสัปดาห์ตลอด1เดือนเต็มพบกับกิจกรรมใหญ่ตอนนี้แจกที่พักเขาใหญ่กับรีสอร์ททอสคาน่าอยากทราบรายละเอียด add ไลน์ได้เลยครับ